สวัสดีชาวเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาชมเรื่องราวความรักล้วนๆของคุณประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ จะมาดูซิว่าจะมีแนวโน้มอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนกันยายนนี้นะคะ กับความรักของคุณนะคะ ชาวเมษจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ การแบ่งวันที่แม่หมอใช้ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ สำหรับในเรือนที่หนึ่งนะคะ จะมีดาวราหูอยู่นะคะ ซึ่งเป็นการติดต่อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในเรือนที่หนึ่งคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเราเองหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ย จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อมาในเรือนที่สองนะ เป็นเรือนแห่งเรื่องเซ็กส์ เรื่องความรักแบบที่มันเป็นแรงดึงดูดแรงปรารถนาอย่างนั้นนะคะ ก็จะมีดาวมฤตยูอยู่นะคะ ก็คือจะมีรสนิยมเรื่องเพศที่มันแบบตื่นเต้นนะคะ อาจจะมีความตื่นเต้นในเรื่องของเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นรสนิยม รสนิยมที่แบบแหวกแนวแปลกๆอะไรอย่างนั้นไหม ก็อันนี้แล้วแต่นะคะ จะหนักจะเบาแล้วแต่ใครเนาะ ก็จะมีความแบบ มันต้องมีความตื่นเต้นแหละนะคะ ต่อมาในเรือนที่ห้านะคะ จะมีดาวพุธอยู่ ดาวพุธก็คือจะเป็นดาวแห่งการติดต่อสื่อสาร ในเรือนที่ห้าก็จะเป็นเอ่อเรื่องความรักแบบ puppy love รักแบบโรแมนติกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีคำพูดนะ การสื่อสารนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ หรือว่า คำพูดที่ทำให้รู้สึกว่าเราตกหลุมรักเขา เขา <laughs> นะคะ เนาะ เอาละค่ะ แล้ว แล้วก็ต่อมาในเรือนที่เจ็ดนะคะ อันนี้คือพีคมาก มีดาวศุกร์เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องความรักมันอยู่ในเรือนปัตตานินะคะ ปัตตานิคือคู่ครองคนรักนะคะ มีดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะ คุณจะมี แรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามนะคะ คุณจะมีความรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งอยู่ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกรักเขาตกหลุมตกหลุมรักเขาก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือหนีไม่พ้นเรื่องความรักแน่ๆ หรือว่านะคะ ท่านที่มีความรักที่มันย่ำแย่มาก่อนหน้านี้นะคะ แม่หมอมองว่ามันจะดีขึ้นเนาะ น่าจะแบบมี ความประนีประนอมกันมากขึ้น ความใส่ใจกันมากขึ้น หรือว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แนวโน้มก็คือดีเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษอาจจะทะเลาะกันอะไรบ้างเนาะ หรือว่าท่านที่เป็นคนคุยสถานะคนคุยเนี่ยแม่หมอมองว่าถึงแม้ว่าอาจจะ ยังอยู่ในช่วงของการเป็นตัวเลือกบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นมา หรือว่า อาจจะคุยหลายคนอยู่นะคะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็ได้เนาะ จะเลือกใครดีอย่างนั้น เราอาจจะมีแบบเสน่ห์เยอะแล้วก็คนเข้ามาจีบเยอะให้เราได้เลือกมากหน้าหลายตา ตัดสินใจไม่ถูกเลือกไม่ได้หรือเปล่านะคะ ประมาณนั้นนะ อาจจะเจอจากการเดินทางนะคะ การเดินทางไกลนะคะ หรือว่าการเดินทาง เอ่อ ไปนู่นไปนี่นะคะ คือเจอกันจากข้างนอกเนี่ยแหละนะคะ ไม่ใช่คนในที่ทำงานนะ มี Empress เข้ามาด้วยนะคะ อ้าว The Lover ก็มาด้วย ก็คือเป็น เป็นในลักษณะที่เป็น passion นะคะ เป็นแรงดึงดูด เป็นแรงปรารถนาที่เหมือนกับว่าหนุ่มสาวเขาแบบ เขาชอบกันแล้วเขาจะมีพลังงานในเรื่องของแรงปรารถนาอยู่ในนี้นะคะ น่าจะอยู่ใกล้กันแล้วรู้สึกเหมือนไฟช็อตอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> นะคะ มันมีความเสน่หา เออ คำนี้เนาะต่อมามีหกถ้วยนะคะ มีสองถ้วยด้วย อ่า เราน่าจะเจอคนที่ถูกใจแล้วล่ะนะคะ เจอจริงๆแล้วล่ะ คือถ้ายังไงถ้าคุณเป็นผู้ชายก็น่าจะเจอผู้หญิงที่ถูกใจที่รู้สึกว่าเราจะรักเขานะคะ หรือว่ามันสเปคมากเลยคนนี้นะคะ และคิดว่าจะคบคนนี้แหละเป็นแฟน แต่ เอ่อ แค่ความรู้สึกนะคะ อยู่ในเบื้องลึกของหัวใจหรือความคิดของคุณนะคะ เนาะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยอะไรแน่ชัดให้กับเขาได้รับรู้รับทราบนะคะ เหมือนกับว่ายังไม่แน่ใจในตัวเขาไง มันมีไพ่เจ็ดถ้วยอยู่ในเป็นไพ่หลักของคุณนะคะ ก็ ก็รู้แล้วแหละว่ารักเขา รู้แล้ว รู้แล้วแหละว่าเขาคือสเปค แต่ว่าขอดูไปก่อนนะคะ เผื่อเขาไม่ชอบเรา เผื่อเขามีหลายคนประมาณนั้นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเจอใครที่ดีกว่านี้หรือเปล่า ก็ได้ด้วยนะคะ The Hermit ก็คือยังจะต้องการใช้เวลาอยู่กับตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ไปนานๆก่อน หรือว่าต้องใช้เวลาคบกันนานกว่านี้นะคะ ให้แน่ใจมากกว่านี้ก็ได้ โอเค เสน่ห์แรงนะคะ ช่วงนี้มีเก้าถ้วยมาด้วยแล้วก็ เอ่อ ถ้ายังไงนะ ชาวเมษ ถ้าคุณออกไปข้างนอก ออกไปพบปะผู้คนสำหรับสาวโสดนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาในลักษณะของอาจจะเป็นแบบทักทายเป็นเพื่อนหรือเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ ในกลุ่มของคุณเนี่ยแหละนะคะ ที่จะแบบอาจจะมาจ้าเอ๋กันมาสปาร์กันก็ได้นะคะ ช่วง ช่วงนี้เสน่ห์แรง เพราะฉะนั้นออกไปบริหารเสน่ห์จะดีมากเลยนะคะ คนโสดเนาะ การเข้าสังคมนะคะ เข้าไป ไป ไปปาร์ตี้อะไรอย่างนั้นก็จะโอเคเลยนะคะ ทำให้เราเปิดหูเปิดตามากขึ้น หรือว่าเปิดโอกาสให้คนมาทำความรู้จักเรามากขึ้นนะคะเสน่ห์กำลังทำงานก็อย่าอยู่บ้านเฉยๆ <laughs> นะ เอ่อ ทีนี้นะคะสำหรับท่านที่อาจจะมีปัญหาทะเลาะกับแฟน เอ่อ อาจจะมีปัญหาปากเสียงกันบ้าง ทะเลาะกันง้องแง้งกันบ้างนะคะ แต่แม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กเท่านั้นนะคะ ดูเหมือนว่าปัญหานี้มันเป็นแค่เรื่องอารมณ์ชั่ววูบ ประเดี๋ยวประดาว อาจจะมีความใจร้อนนะคะ วู่วามพูดไม่คิดนะ แต่ถ้างอนิดง้อหน่อยนะคะ ก็ลองไปง้อกันดูนะคะ ก็คือจะดีขึ้นแหละ มันยังมี passion ยังมีแรงปรารถนา ยังมีความโหยหาและดึงดูดกันอยู่นะคะ อือฮึ น่าจะเจอคนที่รู้สึกว่าเรากำลังอยากจะใช้เวลากับเขาให้นานกว่านี้ หรือนาน หรือนานๆหน่อย เพราะว่าเราคิดว่าจะเลือกเขาแล้วอะค่ะ หลายท่านนะคะ คุยกันสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าเราคุยถูกคอถูกใจกัน แล้วก็คุยไปแล้วมันรู้สึกดี คุยไปแล้วมันรู้สึก spark กันนะคะ รู้สึกรักในคำพูดของเขา แล้วก็รักในการกระทำของเขา คุณกำลังตกหลุมรักเขา แต่คุณก็ยังขอเวลาทำความรู้จักเขามากกว่านี้อะค่ะ ซึ่งก็รู้แล้วแหละว่าเรารักเขา แต่อาจจะยังไม่เปิดเผยอะไรมากนักนะคะ หรือว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็ได้ ไพ่สามารถสลับกันก็ได้ด้วยนะ สำหรับรักใหม่นะคะ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าให้แบบใช้เวลาในการตัดสินใจสักระยะหนึ่ง หก เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วอะไรอะไรมันจะชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้มันยังมีความระแวงกันอยู่อะ อืม เพราะมันยังใหม่อยู่ ยังไว้ใจกันไม่ได้ มันยังเห็นภาพอะไรยังไม่ชัดนะคะ ก็จะมีความระแวงกันบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่แม่หมอมองว่ามันจะดีเพราะไพ่ออกมาดีมากๆ เพราะเนี่ยนะคะ ไพ่ยังมีไพ่คิงถือถ้วย คุณยังมีความรักกับตรงนี้ แต่เหลือแค่ความไม่ไว้ใจคือระแวงนะคะ มีใครอยู่หรือเปล่า มีแฟนอยู่หรือเปล่า เลิกกันจริงไหม คนที่เข้ามานะคะ จะมีชาวราศีกุมกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตุลนะคะไพ่จะบอกอะไรบ้าง The World ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่อาจจะเป็นรักที่ยังไม่ได้เปิดเผย ไม่กล้าเปิดเผยใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เลยนะคะ อืม หรือว่ามันเปิดเผยไม่ได้ ในบางท่านอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เป็นรักซ้อนไหม The Fool ไม่เชิงรักซ้อนนะคะ ไม่เชิงรักซ้อน แต่ใครสักคนนึงอาจจะแบบยังเคลียร์กันไม่จบกับคนนั้นนะคะ หรือว่ามันยังไงล่ะ มันยังคาราคาซังอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งโอกาสที่ใครคนนั้นจะเลิกกันมีไหม ก็มีเหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าเลิกกับใครสักคนหนึ่งมันก็มีสูงนั่นแหละนะคะ ไม่เชิงว่าเป็น เอ่อ คู่ชู้นะ หรือว่าคบซ้อนนะคะ เรายังมีหวังแล้วก็เรายังมีโอกาสอยู่ ก็คบกันต่อไปนะ ให้โอกาสเขาได้ไปเคลียร์อะไรให้มันสิ้นสุดจริงๆนะคะ หรือว่าตัวเราเองก็ได้ ที่อาจจะทะเลาะกับคนนั้น อยู่ อยู่ในช่วงของการแบบยึกยือยึกยือกันอยู่นะคะ แล้วเราก็มาเจอคนนี้ก็ได้ ก็เลยแบบอาจจะใช้เวลาในการเคลียร์กันนิดนึงนะคะ The Hangman จะบอกว่าอะไร อืม ไพ่เก้าคทาเนี่ยขึ้นมาบ่อยจังเลย แสดงว่านะคะ ชาวราศีเมษคุณอาจจะมีความอึดอัดที่ในเรื่องของการระแวงกันนะคะ ไม่สบายใจนะคะ มีอะไรในตัวเขาที่คุณสงสัยอยู่ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณต้องการคำตอบอะ ต้องการความกระจ่างอะ ตรงเนี้ยนะคะ ที่ทำให้ชาวเมษอึดอัด อยากให้มันกระจ่าง อยากให้มันโปร่งใส มีอะไรก็บอกกันตรงๆ เออ มันเหมือนกับว่ามี มีลักษณะที่แบบถามอะไรไปเขาเงียบไง เขาไม่ตอบไงนะคะ มันคาใจอะ ชาวราศีเมษจะเป็นนิสัยอย่างนี้นะคะ วู่วามมุทะลุ แล้วก็แบบบ้าบิ่นลุยอะไรอย่างนั้น ทำอะไรตรงไปตรงมากล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออกนะคะ แต่คุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบ ถ้าไม่มั่นใจก็คือจะไม่พูดไง เออ มันทำให้แบบชาวเมษน่ะหงุดหงิดเนาะ เออมันเป็นเรื่องความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ ชาวราศีเมษอย่าไปใส่ใจเลยนะคะ รอให้เขาตัดสินใจอะไรได้ เพราะว่าดูเหมือนว่าเขากำลังชั่งใจกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ขอเวลาให้เขาได้ตรึกตรองอะไรให้มันรอบคอบมากกว่านี้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะแบบผลีผลามกับเรานะ เออ มันมีความจริงจังกันอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความจริงจังมันจะเป็นไปแบบอะไรล่ะ ช้าๆ แล้วก็มั่นคงนะคะ จะจริงจังกับใครก็ต้องดูดีๆอะเนาะ ถ้าคุณคบกับชาวราศีกันนี่เออเป็นคนที่ละเอียดนะคะ ใช้เวลานานมากในการตัดสินใจ ละเอียดทุกเม็ดนะคะ ตุลก็จะเป็นคนที่แบบว่าก็รักใครมันต้องเป็นไปแบบตรงไปตรงมา ต้องมัน มันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ฉันจะไม่แอบคบกับใคร ฉันจะไม่เป็นคู่ซ้อนของใครนะคะ ตุลเป็นคนรักที่ เอ่อ มีความยุติธรรมนะคะ ตรงไปตรงมาเหมือนกัน อืม เหมือนกันนะคะ ต้องการเป็นคนสำคัญ ต้องการเป็นที่หนึ่ง ถึงขั้นที่หนึ่งไหม แต่ขอให้มันเป็นไปด้วยความโปร่งใสนะคะ เอาล่ะ ชาวราศีเมษนะคะ จากหน้าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนี้แม่หมอมองว่าคุณนะคะ ก็จะมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ การเป็น เอ่อ คู่ครองที่มันมีความดึงดูดกันนะคะ ที่มีความเสน่หา มีความปรารถนาที่ค่อนข้างที่จะครุกรุ่น แล้วก็รุนแรงด้วยในบางท่านนะคะ แล้วก็มีความเป็นเนื้อคู่กันด้วยในนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะได้โชคได้ลาภจาก เอ่อ เพศตรงข้ามด้วยซ้ำไปนะคะ มันเหมือนมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยอะค่ะ แล้วก็มันยิงมาถึงในเรื่องของเนี่ยแหละค่ะ โชคลาภ โอกาสดีๆที่เขาจะให้เรา อาจจะให้ของขวัญนะคะ หรือเป็นของมีค่า หรือเป็นเรื่องของเงินก็ได้ เป็นเรื่อง เอ่อ ทรัพย์สินที่มันมีค่านะคะ ที่เขาจะให้เราเนาะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ แต่ในอนาคตมันเหมือนกับว่าเราจะมีการคุยกัน หรือว่าจะให้อะไรสักอย่างเรานี่แหละนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เนาะ ทำตัวดีๆ ทำตัวน่ารักนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีเมษขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ หรือว่าสนใจที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ได้ฝาก ไอ ดี ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ